ารถูกกระสุนปืนคอนะครับ ก็ วันนี้มา รายที่7รายที่8แล้วก็รายที่9นะฮะเช้าวันนี้นะฮะ
ครับ
3ท่าน ท่านผู้ชมฮะ ในขณะที่สถานการณ์การสู้รบนั้นก็ดำเนินมาตั้งแต่ ตี 4ท่านผู้ชมฮะ ตี 4แล้วก็ล่าสุดนะครับ ใน พื้นที่นะครับ ในพื้นที่ที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ ทหารเขาได้ ประชาสัมพันธ์ ให้คนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่อำเภอชายแดนหรือว่าอยู่ในจังหวัดที่ติดกับกัมพูชาช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็สังเกตสังกาดูว่าใครทำตัวเป็นไส้ศึกนะครับ ก็มีข่าวมาจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพา ยืนยันนะครับว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทหารได้ควบคุมตัวนางทองลัดกันหาหรือว่าเจลัดนะครับเป็นอดีตเมียของกำนันหลีคนกัมพูชา พร้อมกับตรวจยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ หลังจากพบว่าตัวของนางทองลัดกันหาซึ่งเป็นคนไทย เป็นไส้ศึก ให้กับ ฝ่ายนู้น นะครับ ก็ควบคุมตัวไป แล้วก็ นางคนนี้ถูกจับ ในขณะที่ ไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้เขตทหารครับ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนะครับไปสอบปากคำที่สภ.โคกสูงนะครับที่สระแก้ว แล้วก็ตรวจสอบนะครับโทรศัพท์มือถือตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างของนางคนนี้ ท่านผู้ชมฮะ
จับไปก่อนนะฮะ แล้วก็ในเพจของกระทรวงกลาโหม นะฮะ เพจของโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา อ้างว่าไทยนั้นเปิดฉากยิงก่อนตอนเช้าวันนี้ 4:30 ในเขตทหารที่ 4 จังหวัดอุดรมีชัยนะฮะอ้างว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่เข้าไปที่บริเวณปราสาทคณาแล้วก็มีการต่อสู้กันนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เสียงปืนนั้นเกิดการปะทะกันขึ้น ตั้งแต่ตอน 4:30 นะฮะ ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ จนกระทั่ง 6 โมงเริ่มมีการปะทะกันถี่ขึ้น นะฮะ มีเสียงปะทะหนาแน่นทางฝั่งปราสาทตาควาย จนกระทั่ง 6 โมงกว่าๆนะครับ ฐานกัมพูชาเริ่มยิงจรวด BM-21 ใส่เข้ามาที่ อำเภอพนมดงรักอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็มีชาวอำเภอพนมดงรักคนหนึ่งนะฮะเขาอยู่ที่ตำบลโคกกลางชื่อพี่พรรษาพาลพล บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนในบังเกอร์ แต่ก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ากลัวระเบิด เช้าวันนี้ 6:30 ที่พนมดงรักสุรินทร์นะครับ ได้เริ่มยิงเสียงจรวด BM21 อีกครั้ง ทีนี้ไม่กล้าออกไปไหนเลยเพราะว่าไม่รู้มันจะมาจากทิศทางไหนบ้าง
ครับ
อยากให้ทราบว่านะเรามีโอกาสก็รีบจัดการให้จบเร็วๆเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่เขานะฮะ
คุณลุงครับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงครับนอนในบังเกอร์เลยเหรอครับ
โอ้ครับนอนก็ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ครับหลับหลับตื่นตื่นกลัว
แล้ววันนี้เสียง BM 21ชุดแรกเนี่ยมาตอนไหนครับคุณลุง
มาเมื่อสักครู่นะครับเมื่อตอน6 โมงเศษๆประมาณ6 โมง 30 34 35นี่แหละครับ
ได้ยินเสียง BM 21นี่เป็นยังไงคุณลุงรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้กลัวมากเลยครับแต่ขี้จะเยี่ยวก็ยังไม่กล้าจะออกไปเลยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมาจากทางที่ไหนได้ยินแต่เสียงมันตุ้ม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 มาครับ
อยากจะบอกทหารยังไงบ้างครับคุณลุง
ครับยังไงก็อยากจะขอให้รีบทำให้จบเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่กินลำบากมากเลยเพราะว่าเวลา จะไป กินไปอะไรกินแต่ก็ต้อง รีบเข้าบังเกอร์ครับตอนนี้ไม่ ได้ออกไปไหนเลยครับ
ลำบากมากนะคุณลุงเนาะ
ครับ ยังไงก็ อยากจะขอทานถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะให้รีบตามให้รีบจบเร็วๆครับ
คุณลุงครับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงครับ
อยากให้รีบจบเร็วๆ
นี่ฮะ
นะครับ เช้าวันนี้นะครับก็ประมาณ 4:00 นท่านผู้ชมฮะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ยิงกันมานะครับ ทั้งคืน ชายแดนกัมพูชานะครับ จาก Army Military Force เขาก็โพสต์คลิปนะครับ ว่ามีการ สู้รบกัน แล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะครับ เสียงปืนใหญ่ ตลอดเวลาโดยเฉพาะ ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ
เสิร์ฟไปที่ตาปลายครับชุดนี้
แล้วก็ เนิน677ก็สู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับทั้งปืนใหญ่ปืนคอโดรนสไนเปอร์นะครับ ที่เนิน677
ปั๊มปั๊ม
เนิน677เนี่ยก็คือ อยู่ที่อุบลฮะท่านผู้ชมฮะใกล้กับช่องอ่านมานะครับ ตอนนี้ เรายังไม่ได้ยึดได้ 100% แต่รุกคืบ 80% นะครับ แล้วก็ตอน 5 ทุ่ม 20 นาวิกโยธินก็ยังคงสู้รบอย่างดุเดือด
เสียงท่านมาใจเย็น ข้ามมาก่อน
ที่บ้านชำรากหนองรีจังหวัดตราด นะครับ นาวิกโยธินก็คือทางกองทัพเรือนะฮะ
อืม
ทางกองทัพเรืออันนั้นก็สู้รบทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็ทางกองทัพเรือก็แจ้งนะครับว่าบ้านสามหลัง ในพื้นที่จังหวัดตราดนั้น เราก็ยัง ยึดได้ไม่ 100% เช่นเดียวกัน นะฮะ นี่สถานการณ์สู้รบตั้งแต่เมื่อคืนจนถึง เช้าวันนี้นะครับ และท่านผู้ชมว่าวันนี้วันพฤหัสบดีเป็นวันที่ นะครับ กำลังจับตาดูกันอยู่ว่าเป็นวันที่โดนัลด์ทรัมป์ เขาออกข่าวจากสหรัฐ ว่าเขาจะคุยกับสองผู้นำคือไทยกับกัมพูชาในวันนี้ ฉะนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะ ว่าหลังจากพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการศึก จะเป็นยังไง วันนี้เป็นวันที่ 4 ที่มีการรบต่อเนื่องกันมานะครับ ซึ่งจากที่ผ่านมาแหล่งข่าวจาก หน่วยความมั่นคงประเมินว่า น่าจะไม่เกิน 7 วัน
อืม
นะฮะหรือถ้ายืดเยื้อ